2 สินเชื่อเงินด่วน เงินเดือนไม่ถึงหมื่นก็กู้ได้จะเป็นสินเชื่ออะไร เดี๋ยวไปรับชมกันนะครับ
เวลาที่คุณต้องการที่จะใช้เงินแบบฉุกเฉิน จะยืมใครก็ไม่กล้า จะยืมเพื่อนก็กลัวจะเสียเพื่อน วันนี้ผมจึงมีสินเชื่ออยู่ 2 ตัว มารีวิว และให้เพื่อนๆตัดสินใจที่จะกู้ยืมไปใช้ในสิ่งที่จำเป็น ถ้าไม่จำเป็นจริงๆ ไม่แนะนำให้กู้เพราะมันเสียดอกเบี้ยโดยที่ไม่จำเป็น แต่ถ้าจำเป็นจริงๆ ก็กู้ได้ และ 2 สินเชื่อที่ถูกกฎหมายที่จะมารีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมในวันนี้ คงเคยได้ยินชื่อกันมาอยู่แล้วนะครับ จะเป็นสินเชื่ออะไรไปรับชมกันนะครับ
สวัสดีครับ พบกับช่องตั้ม14 Money Channel นะครับ พบกับสาระดีๆทางเรื่องการเงินนะครับ และก็รีวิวสินเชื่อต่างๆนะครับ วันนี้มีสินเชื่อมารีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมอย่างเช่นเคยนะครับ จะเป็นสินเชื่ออะไรนะครับ เดี๋ยวไปรับชมกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องตั้ม14 Money Channel ด้วยนะครับ
2 สินเชื่อเงินด่วน 2 ตัวนี้บอกเลยนะครับว่ากู้ง่ายอนุมัติไวไม่ต้องมีคนค้ำประกันนะครับ เงินเดือนไม่ถึง 10,000 บาทก็กู้ได้นะครับ ถูกกฎหมายอีกด้วย ถ้าใครที่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้เงินบอกเลยนะครับว่าสินเชื่อ 2 ตัวนี้ตอบโจทย์ท่านผู้ชมแน่ๆ กู้เท่าที่จำเป็นนะครับ และชำระคืนไหวนะครับ และสินเชื่อตัวที่ 1 ก็คือสินเชื่อ เจ้ากระต่ายน้อย Rabbit Cash นั่นเองนะครับ เชื่อ Rabbit Cash เขามีผลิตภัณฑ์อยู่หลายผลิตภัณฑ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อส่วนบุคคลนะครับ สินเชื่อ Rabbit Cash ผ่อนตามใจนะครับ สินเชื่อ Rabbit Cash เงินก้อนพร้อมใช้นะครับ สินเชื่อ Rabbit Cash ส่งก่อนผ่อนได้นะครับ และก็สินเชื่อสำหรับองค์กรครับ สินเชื่อสวัสดิการ Rabbit Cash นะครับ และตัวที่รีวิวในวันนี้ก็คือสินเชื่อ Rabbit Cash นะครับ เงินก้อนพร้อมใช้นะครับ มาดูทางด้านจุดเด่นของสินเชื่อ Rabbit Cash นะครับ เงินก้อนพร้อมใช้นะครับ รับเงินก้อนโอนเข้าบัญชีธนาคารใดก็ได้นะครับ ท่านผู้ชมมีเงินเดือนแค่ 8,000 บาทก็กู้ได้นะครับ สามารถกู้ได้เลยนะครับ มาดูทางด้านคุณสมบัติของผู้สมัครนะครับ บุคคลธรรมดาอายุตั้งแต่ 20 ปีถึง 65 ปีนะครับ สัญชาติไทยนะครับ รายได้ขั้นต่ำ 8,000 บาทต่อเดือนนะครับ เอกสารที่ใช้ในการสมัครนะครับ บัตรประชาชนนะครับ รายการเดินบัญชีธนาคารครับ รูปแบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ย้อนหลัง 6 เดือนนะครับ มาดูสินเชื่อตัวที่ 2 กันนะครับ บัตรกดเงินสด UMake Plus นะครับ บัตรกดเงินสด UMake Plus นะครับสำหรับพนักงานผู้มีรายได้ประจำนะครับ ตั้งแต่ 7,000 บาทขึ้นไปนะครับ อัตราดอกเบี้ยและค่าธรรมเนียมการใช้วงเงินไม่เกิน 25% ต่อปีนะครับ UMake Plus เขามีบริการบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ไม่ต้องพกบัตรให้กลัวหายอีกต่อไปนะครับ กับอีกหนึ่งทางเลือกที่ทันสมัยสะดวกปลอดภัยนะครับ ใช้งานง่ายๆผ่าน UMake Plus Application นะครับ มาดูทางด้านคุณสมบัติของผู้สมัครนะครับ อายุตั้งแต่ 20 ปีถึง 55 ปีนะครับ สัญชาติไทยนะครับ มีที่อยู่และที่ทำงานอยู่ใกล้พื้นที่บริการนะครับ มีหมายเลขโทรศัพท์ที่บ้านหรือที่ทำงานที่ติดต่อได้นะครับ เอกสารประกอบการสมัครนะครับ 1นะครับ บัตรประชาชนตัวจริงนะครับ 2นะครับ เอกสารแสดงรายได้นะครับ รับเงินเดือนโดย โอนผ่านธนาคารนะครับ สลิปเงินเดือนหรือหนังสือรับรองเงินเดือนนะครับ ตัวจริงนะครับ ไม่เกิน 2 เดือนนะครับ บัญชีเงินฝากย้อนหลังไม่น้อยกว่า 3 เดือนตัวจริงนะครับ กรณีรับเงินเดือนโดยไม่โอนผ่านธนาคารนะครับ สลิปเงินเดือนหรือหนังสือรับรองเงินเดือนตัวจริงนะครับ ไม่เกิน 2 เดือนนะครับ
เป็นยังไงบ้างครับกับสินเชื่อที่นำมารีวิวในวันนี้นะครับ หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ขอให้เพื่อนๆใช้สตังค์กันอย่างมีสตินะครับ กู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหวนะครับ เศรษฐกิจแบบนี้นะครับ ใช้เงินกันอย่างระมัดระวังกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนก่อนอื่นนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องตั้ม14 Money Channel นะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ